ขอเถอะ ถ้าได้นะ คุย เด็ดเด็ด โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โอ้โอ้ โอ้ยเอ็มไรชีตอ่ะอยู่ๆก็สเปรย์โง่ วันแทบ โอ้ย วันแทบ โอ้ยโอ้ย ที่นี่ข้างบน อ้า โอ้ยไม่ได้เข้าหัวได้ยังไงอ่ะ เออ เอ้า ได้เฉย กูไหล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 กูขึ้นไม่ได้กูขึ้นไม่ได้ โอ้โห เป็นเอเป็นเอ เชี่ยตกใจหมดไอสัตว์ กูทำอะไรของกู ไอ้เหี้ยโดนด่าแฮกไอ้ฟิล์มกูโดนด่าแฮก ไอ้เหี้ยไปพิมพ์ในโปรไฟล์กูต่อไอ้ cheating idiot waller เหี้ย